สวัสดีครับผม YAMITSU นะครับวันนี้เราจะมารีวิว Xpander นะครับผมคันสีขาวมุกคันนี้นะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น ลูกค้าเนี่ยดู YouTube แล้วก็จองมาแล้วก็ request เรื่องสเกิร์ตมานะครับอันนี้เป็นแบบทรงอินโดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมแล้วก็มีการติดตั้งเพิ่มจอ Android กล้องรอบคันเข้าไปนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าใส่เข้าไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ โปรโมชั่นคันนี้ก็คือเป็น ยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับผมเป็นตัวไฟหน้า Projector นะครับจับคู่กับตัวสเกิร์ตนะครับผมเลือกแบบได้ว่าชอบแบบไหนทรงไหนสไตล์ไหนนะครับผมส่วนตัวอื่นที่ติดตั้งเพิ่มเนี่ยก็คือลูกค้าถ้ามีความต้องการจะติดตั้งเพิ่มก็สามารถ ทักมาถามได้นะครับหรือว่าเช็คราคากันได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าลูกค้าติดตั้งพร้อมออกป้ายแดงก็คือจะเป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้ามิตซูเลยมิตซู BNT นะไม่ใช่มิตซูเนี่ยเฉพาะลูกค้ามิตซู BNT เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็นแคมเปญคู่กับตัวดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นที่ 1.59 ดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปีนะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นลูกค้าเก่ามิตซู ได้รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยติดตั้งอะไรเพิ่มไปบ้างแล้วก็ใส่แล้วเนี่ย มันเท่ไหมมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย มีแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับผม ทั้งที่เราแถมเข้าไปแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ซื้อเพิ่มด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น นี่ครับเหมือนที่เราจัดโปรคันอื่นเลยก็คือเป็นไฟหน้าคู่กับสเกิร์ตนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือตัวนี้เนี่ยชุดแต่งเนี่ยจะเป็นแบบ OEM ทรงอินโดนะครับผม จะไม่ใช่เป็นทรงของร้านแต่งแล้วอันนี้จะเป็นทรงที่เหมือนกับว่าเป็นเหมือนของแท้มิตซูแต่ว่าอยู่ในประเทศอินโดนะครับซึ่งตอนนี้ของไทยก็ของแท้ยังไม่ได้นำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าเป็นชิ้นดำเงานะครับเรียบๆไฟ Projector นะครับผม มันก็จะเป็นดำสลับกับขาวเป็นดำเงานะครับมันจะมาเข้ากับตัวล้อ two-tone ตัวนี้นะครับผม เข้ากันมากแล้วอันนี้เป็นสเกิร์ตด้านข้าง ก็เป็นสีดำกับขาวเหมือนกันนะครับตัวนี้ เข้ากันมาก ขึ้นมาก็นี่ครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรองมือลูกค้าสั่งเป็นแบบสติกเกอร์ Kevlar นะครับเอาแค่ กันรอยในหลุมพอก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทางมิตซูนะครับผม อยู่ด้านในนิดนึง ตัวนี้ติดฟิล์มเป็นเซรามิกไฮคูบาโวนะครับผม60ทั้งหมดนะครับ เวลามองออกมาจากด้านนอกก็นี่เลยเคลียร์มาก แล้วก็ตัวนี้สั่งติดตั้งหน้าจอ Android เพิ่ม แล้วก็กล้องมองภาพรอบคันด้วยตัวนี้นะครับ โอเค ถัดมาด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็ นี่เลย เป็นชุดแต่ง ด้านหลังเป็น diffuser หลังสีดำเงานะครับ เป็นคีบ คีบตัวนี้ก็คือทำให้อากาศ ไหลผ่านได้ดีนะครับผม เข้ากับรถมากตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งติดตั้งตัวนี้เข้าไปด้วยฝาท้ายไฟฟ้ามาดูกันครับ กดเบาๆหนึ่งทีนะครับผม นี่ เก็บของได้เยอะครับถ้าแถวหลังไม่ใช้ก็พับเก็บของแบบนี้เลย ตัวนี้มีเป็นพรม ลูกค้าสั่งอันนี้ลูกค้าสั่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า 5D 6D 7D นะครับแต่ว่าสวยมาก ใส่แล้วแบบ สวยขึ้น สั่งเพิ่มได้ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแต่ว่าถ้าเราไม่เอาเป็นพรมตัวนี้ก็มีพรมเป็นพรมให้อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นพรมแบบเป็นพรมเลยอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นหนัง เลือกสีได้เดินตะเข็บได้นะครับ มุมด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตัวคนขับกันหน่อย ตัวนี้นะครับผมเป็นหน้าจอ Android นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับผม ก็เป็นแบบ กล้องนะครับกล้องถอยกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอย ปึ๊บหน้าจอ มันจะขึ้นให้นะครับ แต่ในนี้มันจะจ้าไป ประมาณนี้ นี่ครับดูด้านข้างดูด้านหน้าดูด้านหลังได้หมดนะครับผม ตัวนี้ ภายในก็ เดิมๆเลยนะครับ เพราะตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังแบบฮีทการ์ดสะท้อนความร้อนมาแล้วแล้วก็มีเป็นแอร์ดิจิตอลมาแล้วนะครับมีปุ่ม Max Cool ก็คือเวลาจอดตากแดดนานๆเข้ามาเนี่ยปุ๊บกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ดันทุกอย่างสุดอุณหภูมิสุดพัดลมสุดแป๊บเดียวเย็น พอเย็นปุ๊บ กดซ้ำหนึ่งทีกลับมาเหมือนเดิม ประมาณนี้อันนี้ทำให้เย็นเร็วขึ้นแล้วก็ด้วยที่เป็นตัวเบาะที่สะท้อนความร้อนอยู่แล้วเนี่ยก็คือยิ่งไอ้นี่เลยนะครับ นี่แหละอันนี้แหละที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มประมาณนี้เลยครับ ดูด้านหลังหน่อย นี่ด้านหลังนะครับ ตัวพรมก็เนี่ยครับปูทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะครับ พรมตัวนี้ ปูไปยันใต้เบาะเลยตัวนี้ โอเค นี่ครับ ด้านนอกเต็มๆก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู รอบคันกันอีกทีหนึ่งผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ